寻寻
โอเคค่ะ น้องจ๋าสวัสดีนะคะวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็พบกับน้องๆอีกแล้วนะคะ
觅觅，在无声无息中消失，
<laughs> ทำงาน
总是找不到回忆，
ทำงานมาช่วงบ่ายๆเหนื่อยๆมาก็
找不到曾被遗忘的真实。
ไม่รู้จะ ก็ได้เวลาแล้วนะหิวละ หิวแล้วแต่วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็
一段一段的过去，
มันยังไม่ได้นั่นมากป้าป้าธัญวัฒน์ยังไม่ได้กินฮานาตี้เลย
你一点一滴的遗弃，
แต่ก็ตอนนี้ก็จะมากินฮานาตี้ก่อนนะ
痛苦痛悲痛心痛恨痛失去你。
<laughs> ปกติแล้วประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงกว่าๆนี่จะกินกาแฟ
也许分开不容易，
จะกิน จะกินโกโก้กับกาแฟใช่ไหมแต่ว่า
也许相亲相爱不可以。
ป้ายังไม่ได้กินฮานาตี้เลยวันนี้อ่า
痛苦痛悲痛心痛恨痛是自己。
เดี๋ยวจะกินฮานาตี้นะตอนนี้อ่า ก็อย่าลืมนะคะน้องจ๋าถ้าน้องสนใจยังไงก็เข้ามานะคะในระบบ
情深缘浅不得已，
TSW นะคะ ถ้าสนใจจะทำธุรกิจน้องๆก็เข้ามาได้นะคะ
你我也知道去珍惜，
เข้ามาสอบถามป้าธัญวัฒน์มาก็ได้นะคะ
只好等在来生里，
อ่ามาเราจะได้มีรายได้เข้ามา
再踏上彼此故事的开始。
เมื่อเรามาทำธุรกิจเราก็จะได้มีรายได้ เราก็จะได้เอากำไรนั้นกินผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อจะได้บำรุงสุขภาพเราเพื่อจะได้ เสริมสร้างคุณภาพ
长
ชีวิตเราให้ดีขึ้นนะ
长岁年，
ร่างกายเราที่ส่วนที่ขาดล้อ
谁分享今生的
ขาดส่วนที่ขาดที่เขินอยู่ขาดวิตามินบ้างขาดสารอาหารบ้าง
日子？活着但是没灵魂，
เราจะได้กินนะ ถ้าเราทำธุรกิจเราก็ได้มีกำไรเราจะได้เอากำไรกินนะอ่าโอเคนะคะน้องจ๋าเพราะฉะนั้น
才明白生死之间的意思。情浓完全明白了，
ถ้าสนใจในธุรกิจ ที เอสดับเบิลยู ก็เข้ามานะคะน้องจ๋า
在今生披上孤独衣。
เป็นธุรกิจที่ทำง่ายและผลิตภัณฑ์ทุกตัวก็ตอบโจทย์ทุกตัวนะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างดีชั้นหนึ่ง
有你有我有情有生有死有义。
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ครูสิตาพรสวรรค์ป้าเด็กได้ของเรานั้นผลิตออกมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนๆมนุษยชาตินะคะ
当天一起不是知，
อ่าคุณภาพคับแก้วแต่ราคาไม่แพงนะอ่าป้าธัญวัฒน์กินทุกวันอร่อยมากด้วย
分开方知根本心极痴。有你有我有情有天有海有地，
มีคอลลาเจนนะ มีคอลลาเจนมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ ทำให้เรากินอาหารที่ครบหมวดหมู่
只想解释多么不智，
ผักพืชผลไม้ครบสีนะอ่า
如今想倾诉讲谁知？
มีประโยชน์มากเลยแล้วก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงด้วยนะคะ
剩下绝望旧身影，
ผิวดีผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ฟิตหุ่น firm ขึ้นด้วยนะอ่า
今只得记忆上身的样子。
และแถมยังมีรายได้เข้ามาอย่างดีเพราะว่าผลิตภัณฑ์นั้นขายดีทุกตัวนะคะกินดีใช้ดีขายดีทุกตัวเลยนะคะน้องจ๋าโอเคนะคะอ่า
寻寻觅觅，
อ่า
在无声无息中消失，
วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ มาพบกับน้องๆช้านิดนึงนะเพราะว่า
总是找不到回忆，
มัวแต่ยุ่งๆถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะนี่นะฮะอานาตี้นะ
找不到曾被遗忘的真实。一段一段的过去，
เอ้า นี่นะนี่ไงคะ
你一点一滴的遗弃，痛苦痛悲痛心痛恨痛失去你。也许分开不容易，也许相亲相爱不可以。痛苦痛悲痛心痛恨痛是自己。
อานาตี้นะ อ่า อร่อยมากเลยนะคะน้องจ๋าอ่า
情深缘浅不得已，
กินแล้วแบบรสชาติกินอร่อยมากเลย
你我也知道去珍惜，
กินง่ายๆเลยนะอร่อย
只好等在来生里，
หอมอมเปรี้ยวอมหวานกินแล้วก็ทำให้เราแบบสดชื่นแบบ
再踏上彼此故事的开始。
ทำให้เราไม่ค่อยง่วงด้วยนะอ่า
只好等在来生里，再踏上彼此故事的
ทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นมีคอลลาเจนมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
开始。
อืม อ่าเนี่ย เชิญน้องๆนะคะ ถ้าสนใจธุรกิจไงก็สอบถามป้าธัญวัฒน์เข้ามาได้นะคะน้องจ๋าอ่า อืม อย่างนี้เลยอร่อยมากเลย ทำให้หายหายง่วงหายงัวเงียด้วยนะน้องจ๋าอ่า อืม โอเคนะ